ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณที่ผ่านมา 1. โครงการปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนชลประทานฝั่งซ้าย 12 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 3,990,000 บาท หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 2. โครงการปรับปรุงผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนชลประทานฝั่งซ้าย 14 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 2,188,000 บาท หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 3. โครงการปรับปรุงผิวจราจร ถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณซอยร่มเย็น งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 1,588,555 บาท หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 4. โครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนชลประทานฝั่งซ้าย 2/1 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 1,554,400 บาท หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 5. โครงการจัดทำรั้วโรงเรียน หน้าอาคารอนุบาล งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 155,800 บาท งบประมาณปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 6. โครงการซ่อมแซมผิวจราจร ถนนรถไฟ 4 บริเวณวงเวียน หน้าสมาคมส่งเสริมสวัสดิการสังคมท่าเรือ งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 436,000 บาท งบประมาณปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 7. โครงการซ่อมแซมถนนคอนกรีต หลังสมาคมส่งเสริมสวัสดิการสังคมท่าเรือ งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 115,000 บาท เงินเหลือจ่าย ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 8. โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ชลประทานฝั่งซ้าย 12 ซอย 1 บ้านนางสิริพร งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 426,610 บาท 13 สตางค์ เงินเหลือจ่าย ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 9. โครงการปรับปรุงสวนเฉลิมพระเกียรติร.9 ถนนรอบสนามฟุตบอล งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 837 บาท 57 สตางค์ เงินเหลือจ่าย ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 10 โครงการเครื่องเด็กเล่น งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 995,300 บาท เงินเหลือจ่าย ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 11 โครงการก่อสร้างหอถังสูง คอนกรีตเสริมเหล็ก ขนาด 250 ลูกบาศก์เมตร พร้อมปรับปรุงระบบสูบน้ำ 9 หลัง งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 6,030,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองการประปา 12 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมท่อระบายน้ำ บริเวณถนนอยู่แล้วรวยซอย 1 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 198,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 13 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก พร้อมท่อระบายน้ำ บริเวณถนนอยู่แล้วรวยซอย 3 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 185,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 14 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนพระแท่น 13 ซอยบ้านในมีชัย งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 596,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 15 โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก บริเวณถนนแสงชูโต 5 ซอย 1 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 180,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 16 โครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนพระแท่น 13 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 497,000 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 17 โครงการปรับปรุงภูมิทัศน์ และพัฒนาบริเวณศูนย์บริการนักท่องเที่ยว งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 334,500 บาท เงินอุดหนุนเฉพาะกิจ ปี 2564 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 18 ระบบกล้องโทรทัศน์วงจรปิด งบประมาณอนุมัติ 2 ล้านบาท อยู่ระหว่างดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ สำนักปลัดเทศบาล 19 ปรับปรุงห้องประชุมสภาเทศบาล งบประมาณอนุมัติ 2,200,000 บาท อยู่ระหว่างดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ สำนักปลัดเทศบาล 20 เครื่องออกกำลังกายฟิตเนส เงินเหลือจ่ายปี 2564 งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 339,979 บาท หน่วยงานที่ดำเนินการ สำนักปลัดเทศบาล ผลการดำเนินงานในปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 1. โครงการปรับปรุงอาคารศูนย์พัฒนาหลังเก่าของโรงเรียน งบประมาณที่ใช้ดำเนินการ 400,000 บาท งบประมาณปี 2565 หน่วยงานที่ดำเนินการ กองการศึกษา 2. โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนแสงชูโตใหม่ ซอยบ้านนายวิรัตอยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 3. โครงการก่อสร้างถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนพระแท่น 15 ซอยป้าวันดี อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 4. โครงการก่อสร้างถนนแอสฟัลติกคอนกรีต ถนนพระแท่น 13 ซอย 1 อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 5. โครงการปรับปรุงถนนคอนกรีตเสริมเหล็ก ถนนตะคร้ำเอน 9/2 ซอยบ้านครูสมบูรณ์ อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 6. โครงการปรับปรุงถนนแอสฟัลติกคอนกรีต โอเวอร์เลย์ ถนนแสงชูโตใหม่ 11 และทางเชื่อมระหว่างซอย 11 เชื่อมซอย 9 อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองช่าง 7. โครงการปรับปรุงท่อเมนประปา บริเวณถนนแสงชูโต ฝั่งสำนักงาน ฝั่งป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองการประปา 8. โครงการปรับปรุงท่อเมนประปา บริเวณถนนพระแท่น ฝั่งตรงเฮงการเกษตร ถึงสุดเขตเทศบาล อยู่ระหว่างการดำเนินการ หน่วยงานที่ดำเนินการ กองการประปา